สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง สิบสอง ค่ำสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองที่จะมาแชร์ให้กับทุกๆท่านได้ฟังอีกเช่นเคยครับ มีชื่อเรื่องว่า แยกกระทิงลายผี เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ โดยเรื่องนี้มาจากคุณหนึ่งครับ เรื่องราวมีอยู่ว่า ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แยกกระทิงลายเป็นจุดหนึ่งนะครับผมที่เป็นทางสามแยกที่ต้องเลือกทางไประหว่างพัทยากับระยอง ตอนนั้นมีรถค่อนข้างที่จะพลุกพล่านมากเลยครับ และแถมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้ง จนมีเรื่องหนึ่งที่เขาพูดกันอยู่เสมอว่ามันเป็นเรื่องของรถเก๋งสีดำครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้นเรื่องมาจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากกรุงเทพ มีชื่อว่าต้น ต้นเองนั้นเป็นเด็กม.ปลายครับ อายุน่าจะสักประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีน่าจะได้ โดยที่เขาเองนั้นนัดกับกลุ่มเพื่อนไว้อีก สี่ห้า คนครับ ที่ต้องการจะมาเที่ยวพัทยากัน ซึ่งในวันนั้นเองมีคนไปด้วยกันทั้งหมด ห้า คนรวมต้นด้วย มีผู้ชาย สี่ คนครับ แล้วก็ผู้หญิง หนึ่ง คน ซึ่งทุกคนนั้นก็ได้นัดกันไปเจอที่บ้านต้นในตอนเย็น แน่นอนว่าพอตกเย็นวันนั้นต้นรีบกลับบ้านครับ รีบไปล้างรถเก็บของ ส่วนเพื่อนๆก็ตามมาสมทบกันประมาณตอนหกโมงเย็นนะครับ ซึ่งบ้านของต้นอยู่แถวๆบางนาครับผม จากนั้นแม่ของต้นก็กลับมา แล้วก็ถามว่าจะไปไหนกัน ต้นเองนั้นก็บอกว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดครับผม โดยที่แม่ของต้นนั้นก็ไม่อยากให้ไป เพราะไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเพื่อนแต่ละคนนั้นขออนุญาตมาหรือยังครับ โดยการที่ต่อว่าต้นไม่อยากให้ต้นไป แล้วก็พยายามจะห้ามต้นไม่ให้เอารถออกนะครับผม ต้นด้วยความเสียหน้าครับ ก็เลยเหมือนกับว่าทะเลาะกับแม่ โดยที่แม่เองนั้นก็พยายามห้ามเท่าไหร่แต่ต้นก็ไม่ฟัง ต้นและให้เพื่อนๆนั้นนะครับ รีบขึ้นรถ จากนั้นก็รีบขับรถออกมาจากบ้านทันทีครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าต้นเองนั้นก็ค่อนข้างที่จะเสียหน้ามากๆ หลังจากที่โดนแม่ด่าต่อหน้าเพื่อน เพื่อนเองนั้นก็พยายามจะคุมเรื่องราวนะครับผม ไม่อยากให้ต้นคิดมาก พยายามชวนคุยไปเรื่อยครับ เปิดเพลงฟัง แวะซื้อของกินกันเรื่อยเปื่อยครับผม แต่ดูเหมือนอารมณ์ของต้นนั้นไม่เบาลงเลยครับ เมื่อเข้าถึงเขตชลบุรีครับ ต้นเองนั้นเลือกที่จะไปเส้นทางเลี่ยงตัวเมืองชล แล้วก็วิ่งยาวไปเลยครับ เพื่อจะเข้าสู่พัทยานั่นเอง โดยในที่สุดก็วิ่งเส้นแยกกระทิงลายครับผม และเส้นนี้ขณะที่ต้นกำลังขับรถเร็วอยู่นั้น ก็มีรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง ขับจี้ตูดมาอย่างกระชั้นชิดเลยทีเดียว ต้นเองนะครับเริ่มเห็นความผิดปกติ จึงพยายามเร่งเครื่องหนีนะครับผม โดยที่ขับแช่อยู่เลนขวายาวเลยทีเดียว แต่ปรากฏว่ารถเก๋งคันดังกล่าวนั้นไม่ยอมทิ้งห่างไปเลยครับ จากนั้นรถเก๋งคันดังกล่าวก็ค่อยๆแซงด้านซ้ายมานะครับผม แล้วเลื่อนกระจกลงทำให้เห็นว่ามันมีชายหนุ่มอยู่หนึ่งคนที่ขับรถคันนั้นมาพร้อมพยักหน้าให้กับต้นนะครับ เหมือนกับว่าเป็นการท้าทายให้ขับรถแข่งกัน จากนั้นรถเก๋งคันดังกล่าวก็เร่งเครื่องแซงรถของต้นไป ต้นเองเหมือนถูกหยามครับ โดยที่เพื่อนผู้ชายบางคนก็ยุส่ง แต่เพื่อนผู้หญิงเองนั้นที่นั่งอยู่เบาะหลัง ก็พยายามจะห้ามต้นนะครับ เพราะว่ามันขับรถเร็วจนเกินไปแล้ว แต่เหมือนกับว่าต้นเองนั้นไม่ค่อยอยากจะฟังเพื่อนผู้หญิงครับ ว่าแล้วจึงเร่งเครื่องขับตามไปติดๆเลยทีเดียว ตอนนี้รถของต้นพยายามจะจี้รถคันสีดำคันนั้น แต่จี้ยังไงก็ไม่มีวันเข้าใกล้ได้เลยครับ ยิ่งเร่งเครื่องคันหน้าก็ยิ่งเร่งตาม พอผ่อนเครื่องคันหน้าก็ผ่อนตาม ไม่รู้ว่าเป็นการท้าทายหรือกวนตีนกันแน่ ต้นเองก็พยายามสต็อปไฟสูงใส่นะครับ พร้อมบีบแตรไล่อยู่เรื่อยๆครับ แต่เหมือนกับว่ารถคันข้างหน้านั้นไม่ค่อยยินดียินร้ายอะไรสักเท่าไหร่เลย แล้วอยู่ๆรถคันนั้นก็หายไปครับ และปรากฏว่าข้างหน้าเป็นทางสามแยก รถของต้นนั้นไม่สามารถเบรกได้ทันครับ จึงพุ่งเข้าไปตรงๆครับ ที่บริเวณทางสามแยกนั้น อัดกับต้นไม้ และแล้วก็มีผู้เสียชีวิตครับผม หลังจากนั้นไม่นานครับ ทั้งห้าคนนั้นถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดครับ และแน่นอนว่าผู้ปกครองของเด็กแต่ละคนนั้นก็รีบมาที่โรงพยาบาลด้วยเช่นกัน และแล้วเราก็ได้ทราบว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นสี่คนครับ ก็คือเพื่อนผู้ชายทั้งหมดเลย รวมทั้งต้นด้วย ยกเว้นแต่เพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่เบาะหลังเท่านั้นเอง เธอเองนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ อาจจะแค่บาดเจ็บเล็กน้อย ทางผู้ปกครองเลยขอนำตัวเธอไปรักษาต่อที่กรุงเทพครับ โดยที่พ่อแม่ของเธอนั้นก็ได้นำตัวพากลับที่กรุงเทพในคืนนั้นเลยครับ และแน่นอนว่าทางเดียวที่จะใกล้ที่สุดก็คือการไปเลี่ยงตัวเมืองชลโดยผ่านทางแยกกระทิงลายเหมือนกันครับผม ซึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งรถอยู่ที่เบาะหลังของพ่อแม่ พ่อแม่ของเธอนั้นก็นั่งอยู่ข้างหน้าครับผม แล้วก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบตีสองแล้วนะครับผม โดยที่ตัวของเธอเองนั้นก็กำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดมาเพิ่งไม่นานมานี้นะครับผม เธอก็มองไปที่ข้างทางนะครับ ด้วยใจที่เหม่อลอย และแล้วเธอก็เห็นรถเก๋งคันสีดำเหมือนเดิมครับผม คันสีดำคันนั้น คันที่แข่งกับเพื่อนของเธอ จากนั้นเธอก็พยายามมองว่า ใช่รถคันนั้นจริงหรือเปล่า เธอเองอยากจะบอกกับพ่อแม่นะครับผม ด้วยใจของเธอนั้นก็กำลังหวาดกลัวอยู่ด้วย และแล้วรถคันดังกล่าวครับ ก็ลดกระจกลงมาทั้งสี่บาน ทำให้เธอได้เห็นว่า เพื่อนของเธอทั้งสี่คนนั่งอยู่ในรถเก๋งคันนั้นครับ โดยที่เพื่อนเธอทั้งสี่คนนั้นหันมามองเธอด้วยหน้าตาที่วิงวอน และก็ร้องไห้กันด้วยตลอดทางเลยทีเดียว เธอเห็นและเธอช็อกเป็นอย่างมากครับ ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ในขณะนั้นพ่อแม่ของเธอก็ไม่ได้เห็นรถคันดังกล่าวด้วย เหมือนกับว่าเธอเห็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเอง หลังจากที่เธอเห็นเพื่อนทั้งสี่คนนั่งในรถเก๋งคันสีดำและก็ร้องไห้หันมองมาที่เธอ จากนั้นกระจกค่อยๆเลื่อนปิดครับ แล้วค่อยๆแซงรถของพ่อแม่เธอ แล้วก็หายไปกับความมืดครับผม แน่นอนว่าเรื่องนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมา สร้างความน่ากลัวให้กับคนพื้นที่เป็นอย่างมาก เพราะว่าเรื่องรถเก๋งสีดำนั้น ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ จุดบริเวณนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับ จนในที่สุดแล้วก็ได้มีการสร้างสะพานข้ามแยกตรงแยกกระทิงลายนั่นเองครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยครับผม ก็ขอขอบคุณคุณหนึ่งนะครับผมที่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังครับ ยังไงซะ ถ้าชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับผม ไปพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ